อยู่ป่ะ อยู่ครับ ทีไม้เดียวแล้วตรงนี้ หรือไม่ใหญ่ ตัวเล็กจัด ใส่เล็กครับ ปล่อยไปครับตัวเล็กเกิน ไปลงไปเลย ไปครับจำผลงานต่อครับ เอาอีก ปลามีอีก โดนนี้ครับหลุดตัวนี้หลุด กัดริมหญ้าแล้ว <laughs> จุดเดียวกันเลยครับ กัดริมหญ้าแล้วกัดไม่ ดีเท่าไหร่ ใช้ดีกว่าตัวแรกครับ ใช้ได้โอเคครับตัวนี้ ว่าแล้วปลาตัวใหญ่ต้องมาอยู่แถวนี้แน่ๆ ก็ลอกสุดแล้ว ได้อยู่แล้วนะ ตั้งแต่ตรงโน้นมาเลยเนี่ยครับมีแต่ตัวเล็กกัดนะเนี่ย <laughs> ตัวที่เล็กเท่าเหยื่อปาก ตัวนี้ใช้ได้นะ ปลามาอยู่เนี่ยตัวใหญ่ มันมีที่แอบฝั่งนะ มันใหญ่ได้แต่ขีดได้ครับประมาณขีด เก็บได้อยู่ครับ ทำปลาเกลือสบายเลย นะ เหยื่อที่กัดเหยื่อ ทรีทูวัน จากค่ายอามันโดนานิก ไปครับไปต่อครับ ซ้ำอีกครับ ลมนะลมพาเข้า ไม่ราบไม่ได้ ปลาอะไร กัดไม่โดนหรือปลามันหนี ปลาอะไร เดี๋ยวอยู่บนน้ำอยู่บนหญ้า ปลานิล ปลานิลเดี๋ยว ที่ย้ำเผื่อช่อนออกมากัดอีกอยู่ ใต้ผักตบอะไรช่อน ออกมากัดอีก มีอีกอ่ะ ว่าแล้ว ลอย นัดลอยครับ แต้มที่สองตรงนี้ครับ มาแล้วต้องมีอีก ไซส์ได้เรียกอะไรครับกับตัวเมื่อกี้ เก็บได้ครับทำปลาเกลือ ผมว่าต้องมีอีกมีอีกจริง ตีย้ำ ครับไซส์ ถ้าขีดได้ครับเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ครับแต่ เหยื่อที่กัดเหยื่อทรีทูวันครับ ไปครับเลยต่อครับ น้ำก็ขุ่นช่องก็น้อยนะติ ผักตบยึดครองไปหมดเลย โดนครับ ที่ย้ำมาหลายไม้กันก็อย่าออกมากันได้ เต็มปากแล้ว ใส่ปลาเกลือเลย ใส่ปลาเกลือ ช่องน้อยมากผักตบยึดไปหมดแล้วยึดครองหมดแล้ว ช่องเหลือนิดเดียวแล้ว <laughs> ปลาเกลือครับผม ไปครับลุยต่อครับ โดนครับตอนนี้ใส่โอเคอยู่ ใส่ปากเกลือครับ เก็บครับ เก็บมาแล้วก็เก็บต่อครับ ปากเกลือครับ ไปครับเลยต่อ กัดแล้ว กัดมันไม่ต้องวัดเลยตอนนี้นะอยู่หัวมุมมันพอดีเลย อยู่หัวมุมพอดีเลย กัดแล้วมันวิ่งเลยวิ่งแล้วติดเลย เกี่ยวตาไหมเนี่ยสงสัย หัวมุม ขอบปาก อีกแต้มนะ ตีตรงมุมนั่นนะมุมระหว่างปักตบ ที่ตกแล้วกัดเลยกัดแล้ววิ่งเลยผมไม่ได้วัดเลยครับดึงไปแล้วติดเลย ติดแต่ทีนี้ก็ วัดซ้ำอีกที <laughs> ได้มาแล้ว สักขีดได้ครับ ไปครับลุยต่อครับ